FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมเหรียญที่งดงามคมชัดและหายากมากๆนะครับ เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่จัดสร้างขึ้นในโอกาสที่ระลึกนะครับ สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ หลังสมเด็จเกศไชโยจังหวัดอ่างทองนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่จัดสร้างด้วยโลหะกะไหล่ทอง และผมได้เลี่ยมกรอบไว้แบบนี้นะครับ มีสภาพเก่างดงามมากๆนะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนนะครับหรือพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 5 มียันอยู่ด้านซ้ายรัชกาลที่ 5 ผินพระพักตร์มีด้านขวาของเหรียญครึ่งพระองค์ เห็นเนื้อกะไหล่ทองอย่างชัดเจนนะครับพลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับ ประทับสมเด็จเกศไชโยอยู่ด้านหลังเหรียญจารึกข้อความที่ระลึกสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ร.5 จังหวัดอ่างทองครับ งดงามคมชัดเข้มขลังและมีเพียงหนึ่งเหรียญเท่านั้น ถ้าหาก FC ท่านใดสนใจอยากเช่าบูชานะครับ มีไว้ประจำตัวนะครับ ให้รีบติดต่อด่วนที่ช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ